ต่อไปเรา นอยสตาร์นะคะ นอยสตาร์ ตามนี้นะคะ ฟังเสียงเลยค่ะ <laughs> สู้ๆ อยากลงให้ดูค่ะ เผื่อพรุ่งนี้จะไม่มีเวลา ตอนเช้ายังทำไม่เสร็จเลย ฮานอยยังไม่ได้ทำเลยค่ะ เหนื่อย ทำไม่ทัน ทั้งลุ้นหวยทั้งไอ้นี่ วันนี้เสียดายนะคะ ดาวปกติไม่เข้าเลยสักตัวหนึ่ง ไม่มีเลยสักตัว มีสามมาอยู่ข้างหน้า โอ๊ยตาย โอ้ my god แปลกมากๆเลย ไม่มีสักตัวนี้มันแปลกเนาะ ถ้ามีสักตัวนี้จะไม่แปลกเลย สามก็อยู่ข้างหน้าซะงั้น แต่ไม่ได้ลงสามให้ ตายตาย ดาวปกติทำไมทำกับเราอย่างนี้เนาะ ดูชัดๆนะคะ นี่แหละค่ะ แนวทางหวยเด็ด เด็ดๆนะคะเนี่ย คงรู้นะคะว่ายังไงยังไง เคยลงให้กันทุกวันละ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ